กระบี่รวม5จังหวัด ผมว่าปี19เราจัด
การ move คนนะครับการรับคนการ transportation เรื่องระบบของโลจิสติกเนี่ยมันไกลไกลไกลเมืองนะถ้า
ที่ หมู่บ้าน ที่รถเดิน1428อ่ะอย่างเงี้ยเขาก็เป็นเมืองท่องเที่ยว นะที่ผ่านมาแล้วเนี่ยน่าจะเปลี่ยนภาพบ้างนะใจผมนะ ทีนี้เมื่อดูไทม์ไลน์กันเรียบร้อยแล้วมากน้อยขนาดไหนแล้วเราจะต้องเตรียมการยังไงบ้างแล้วก็ถ้าเราได้จัดเนี่ยอยากจะให้ท่านว่าประโยชน์ที่เราจะได้
ประธานในที่ประชุมครับ เรื่องคุณสมบัติในการเข้าจัดนี่เราเข้าเกณฑ์อยู่แล้วเป็นเมืองไม้ซิตี้
เห็นไหมท่านลองเราเป็นเมืองไม้นะ
เพราะฉะนั้น งานอีเวนต์ต่างๆเนี่ยเขาจะมอง เมืองไม้ทั่วประเทศที่ได้ 10 จังหวัดเนี่ยครับก็จะเป็นเป้าหมายที่จะนำ
เออใช่ ใช่ใช่
กิจกรรมครับ
สนามบินเราได้จำนวนที่พักต่างๆวันนั้นที่ให้เช็คทางฝ่ายเลขายอดเท่าไหร่นะลองดูสิ เรามีระดับ4ดาวกี่
ให้มันได้105 140ถึง170นะครับอันนี้คือเส้นทางที่ผมคิดไว้
เส้นทางยาวนะอันนี้
ทางยาวครับ
เส้นทาง
อันนี้คือเส้นทาง A นะครับทาง B เราจะไปคล้ายๆเส้นทางแรกแต่ว่าตัดมุมเข้ามาค่อนข้างจะเร็วออกจากทุ่งศรีเมืองเราไปทางบ้านโคกลาดเราไม่ต้องไป
ทางเลอแทบว่าระยะไต่เขาต้องการเท่าไหร่ แล้วก็ระยะที่จะเก็บ นักกีฬานะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ท่านประธานท่านพูดว่ามีการ มันจะสวนทางกัน เพราะระยะเก็บนี่ของ นักปั่นจักรยานเขาจะมี
สสปนเนี่ยเราส่งไปแล้วเรามี7เส้นทางซึ่งไม่มีเส้นทางที่
ต้องเอางี้นิดนึงช่างทัวร์
มันตัด
ใจเราเนี่ย โดยเราเนี่ยเราอยากจะจัดเดือนไหน
ถ้ามันลงได้
ธันวาจะติดกับเรางานพุ่งไหม1 ถึง 12
หลังธันวาหรือก่อนธันวาก่อน
ไม่มันนวลได้
แล้วก็ท่านรองนายกเนี่ย
งานเลยครับ
ก็ตุลาอย่าให้เกิน15 พฤศจิกา เพราะ15 พฤศจิกาท่าน รองสมัครท่านจะต้องเตรียมสร้างเวทีแล้วพฤศจิกา ทันอยู่ใช่ไหมท่านรองสมัคร15 วันทันเนาะท่านรองนายกบอกว่าขอเวลา15 วันสร้างเวทีสร้างร้านสร้างอะไรเนี่ยทำขึ้นเขาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับที่ทัวร์เดอฟรองซ์ที่วันนั้นที่เราคุยกับทางมูฟเอเชีย
เงื่อนไขของเขาเนี่ย ตอนที่เราประชุม
เขาบอกใช่เขาบอกว่าอย่างน้อยต้องมี2เขากี่ร้อยคันใช้รถบรรทุกกี่ร้อยคันแล้วที่สำคัญท่านจักรยานเขาราคาหลายแสน
ที่เรา
แล้วมันเป็นรอยขึ้นมานิดนึงมันก็โอเป็นเรื่องเลยครับเคยเจอแล้วฮะเหนือเนี่ยครับใช่ครับ
เป็นเรื่องใช่ไหม โอ้บรรยากาศสวยนะวิวสวยเลย
อันนี้ของจริงเลยนะครับไม่ได้เตรียมกันก่อนเลยนะครับเป็นข้อมูลดิบเลยครับเนี่ยเขาปั่นกันอย่างนี้จริงๆครับปั่นกันอย่างนี้
พี่เปิ้ลถามหน่อย ฝีเท้าของเราเนี่ยสู้นักปั่นต่างชาติเขาได้ไหม
กลุ่มนั้นสู้ได้ครับแต่ผมไม่
ได้ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แม่ผมชอบจังเลยคาการ์เด้น รถสวน